สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวกับช่อง Sleep Cat วันนี้เรามาดูกันเลยกับการอัปเกรด quest สองดาวนะครับ มากันเลยเราก็จะขึ้นสองดาวกันแล้วนะครับแต่เราก็ต้องเจอกับ quest อัปเกรดก่อนนี่เลยตัวที่เราจะไปสู้ เตรียมพร้อม
ホムラの加護があります。
เตรียมอาวุธชุดเกราะและยาให้พร้อมนะครับตอนนี้อาวุธเราก็ยังเป็น ดาบยาวธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนน้องหมาน้องแมวก็ยังเป็นชุดเกราะ เดิมๆอยู่ นะครับ อ่ะ หาอะไร ใส่ท้องให้อิ่มเพิ่มพลังกันก่อนออกต่อสู้นะครับผม
いつもので。よーい。
พลังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ลุยกันเลย
鎌風一陣迫り来る。鎌風二陣攻め寄せる。長の鎌風来たりなばすでに土壇場三枚おろし。
เปิดฉากมาแล้วก็มันอยู่ตำแหน่งป่าเหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่งมาหา อุปกรณ์ ของเราก่อนคือเลือดแล้วก็ เนื้อนะฮะเพิ่มเพิ่ม stamina นะฮะ เพื่อเตรียมตัวจะไปสู้กับ quest ของเรานะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะเกส ลูชิ ถูกเปล่าไม่รู้ภาษาอังกฤษตกนะ ตามหามันเลย วิ่งไปตามแผนที่นะครับแล้วก็มองจุดเอ่อ question mark ด้านบนนะครับ ตรงยาวๆไปเลย ในระหว่างทางเราเจอนกบัฟต่างๆนี่ก็ แวะเก็บด้วยนะครับเพราะเพิ่มพลังชีวิตแล้วเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วน monster ตัวเล็กๆตัวอื่นถ้าเราเอ่อ ว่างหรือไม่รีบมากมายแล้วก็ตีไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้ครับเก็บชิ้นส่วนไว้ทำอุปกรณ์ ชุดอาวุธ เพิ่มเติมนะครับ นั่นไงนั่นไงเจอละ การโจมตีก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวสองดาวนี้จะเป็น พื้นฐานของตัวนี้อยู่แล้วคือ ถ้า ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากมายนะครับ ก็เฟส ขึ้นมาก็จะมีการสอนเราไป ด้วยนะครับว่าเอ๊ะเรา ต้องทำยังไงบ้างนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี คอยสอนเรานะครับเลือดจะหมดหรือว่าเราใกล้จะตายยังก็บอกก็จะคอยเตือนเรานะครับ ตอนนี้การโจมตีส่วนใหญ่จะใช้ กรงเล็บที่หางนะฮะ ในการ โจมตีเรานะครับ ก็คอยดูจังหวะดีนะครับอ่าล้มแล้วทีนี้เราก็ รัวไปครับ นั่นไง รัวแล้วมาเก็บดาบโชว์เนี่ยนะเอ้ย ก็ดาบยาก็ในภาคนี้ก็ไม่คล่องนะฮะเอาเพิ่งมาจับเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเรื่องท่ากับอาวุธของดาบยาก็จะไป ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเรายังมี skill ท่าที่ยังไม่ ได้ ครบนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าตอนนี้ก็ยังกดไม่ไม่ค่อยจะถูกนะนะ ก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ฟันหลบฟันหลบแล้วก็ดูเลือดของตัวเองถ้าใกล้หมดเขาก็เติมเลือดนั่นไงเกือบหมดหลอด นะครับ อ่าดื่มยาช่วยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ตีไปเรื่อยๆ อาศัยน้องหมาน้องแมวเราทำ damage ก็ได้ครับ ดูจังหวะนะครับจะมีท่าที่เราจะโจมตีเราก็จะมีชะงักและตั้งท่า สักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ รอหลบก่อนแล้วค่อยเข้าไปโจมตีก็ได้ครับ
よみがえれ切れ味。
อ่าดาบหมดคมแล้ว รับมีดกันหน่อยอ่าดื่มยารอเลย วิธีการหลบก็วิ่งออกด้านข้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเกร็งกับมันมากนะ ตีไปเรื่อยๆ เอาล้มล้มล้มบวกสิครับ อืมว้าวครับว้าว นั่นไงจบนะครับจังหวะที่เราจบเกรดดาบเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งขั้นนะครับ ดูจากดาบ ใต้แถบหลอด stamina เรานะครับก็จะเป็นแถบสีแดง damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหลอดสีเทาที่ขึ้นก็เหมือนกับว่าเราเก็บสะสมแล้วเราสามารถใช้ท่าไม้ตายฟันรัวๆแล้วจบด้วย ท่า อะไรนะเก็บอาวุธได้นะ ตัวนี้ถือว่าไม่ได้มีเกราะอะไรที่หนามากแล้วก็ไม่ได้มีเสียงคำรามที่ดังทำให้เราต้องอุดหูนะครับแต่ว่าเนื่องจากด้วยอาวุธเราเนี่ยมันเป็นอาวุธ คมเหลืองเนาะเหลืองแล้วมาส้มมันก็ ความคมมันน้อยบางบางจุดอาจฟันแล้วยังมีการกระเด้งอยู่ นะครับ แต่ถ้าเป็นคมเขียวขึ้นไปเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เด้งแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็ มีอาวุธแค่ขั้นแรกอยู่นะครับก็หมั่น รับอาวุธให้ มีแถบเหลืองไว้ก่อนนะครับถ้าเรามีโอกาส ตามไปตามไป เอาล้มอีกแล้ว ซ้ำครับซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไป ฝันไปเรื่อยๆครับ ไม่มีท่า อะไรมากมายนะจังหวะอะไรมากมายนะ ก็ฟันไปฟันมาแล้วฟันมาแล้วก็ฟันไปนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะตายนะครับเพราะยังไงก็ยังเป็น เฟส สองดาวของหมู่บ้านนะครับยังไม่ได้ น่ากลัวอะไรมากก็เหมือนกับเราฝึก skill ไปในตัวนะครับ ความอดทนหน่อย ค่อยๆเล่นไปนะครับอย่าเพิ่งไป เครียดกับมันนะครับจะทำให้เรา เล่นสนุกขึ้นนะครับส่วนเวลาก็ให้มา ห้าสิบนาทีนะครับยังไงก็ทันอยู่แล้วครับ ผมเคยมาแล้วนะครับเล่นในภาคก่อนๆของ เอ่อเครื่อง สาม ดี เอส นะครับหรือเครื่องอะไรนะ พี เอส พี นะ มีห้าสิบนาทีผมก็สี่สิบห้า สี่สิบเก้านาทีก็เคยมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้หลักสักเท่าไหร่นะครับบอกมาเล่นในภาคนี้ก็ เริ่มรู้มากขึ้นนะครับอ่ะอันนี้เป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับ ต้องมี อะไรนะแมลงสองตัวนะครับแล้วก็กดใช้ท่าแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ ทำคลิปอธิบายท่านะครับเดี๋ยวยังไง คลิปหน้า คลิปต่อไปแล้วกันนะครับอาจจะได้ทำเดี๋ยวให้ผม ลองฝึกดาบยาวไปพร้อมๆกับ ท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า มันมีจุด อะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับเพื่อจะได้มาอธิบายข้อมูลและ คอมโบกันได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าใช้กัน ได้ง่ายๆนะครับเห็นแบบว่าเบาไปก็มีนะครับ แต่คิดว่าเราเราเล่นไปนานๆเราคล่องเราก็คงน่าจะแบบ เก่งขึ้นแน่นอนนะฮะ อ่ามันก็ใกล้ตายนะครับดูจากขวามือนะครับรูปที่มี monster นะครับแล้วก็จะมีรูปฟ้าขึ้นเนาะเป็นรูปอ่าหัว monster เป็นกะโหลกอะไรนะอ่าแปลว่ามันใกล้ตายแล้วอ่ะก็จะมีอะไรนะน้ำลายฟูมปากแล้วอันเนี้ยเราก็ รู้ได้ว่ามันใกล้ตายแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับ
ちょろい。
ตายเรียบร้อย นะครับ จบ quest สองดาวนี้แล้วมันก็จะมีการปลดล็อก
行くよ。
ฟาร์มนะครับ ให้เราไปทำฟาร์มหาของนะครับหาแมวหาน้องหมานะครับเดี๋ยว คลิป part สี่นะผมจะทำ คร่าวๆมาให้ดูนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมแลกวัตถุดิบนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะได้ปลดล็อกอาวุธใหม่ชุดใหม่นะครับ
よしよし。ちょろいね。
หลังจากที่เราจบ quest นี้แล้วเราก็จะได้ skill ของน้องหมาน้องแมวเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราประมาณว่าสู้กับบอสแต่ละตัวนะครับ น้องหมาน้องแมวก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับเราก็สามารถ ไปปรับตั้งค่ากันได้นะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียด ของน้องหมาน้องแมวจะทำเป็นคลิปย่อยอีก ครั้งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็อัปเกรดสองดาวก็จบลงไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงจะ มาถึงตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ part ที่สี่นะครับการดำเนินเรื่องใน quest สองดาวไปยันจบเลยนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ